โอเค คราวนี้ด่าน The Game นะครับ ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันมีสองชั้น แต่ก็คงพอได้ละ Whisper ทำงานแล้วนะ เงียบกริบเลย ทางที่ Whisper ก็ทำงานอยู่นะ Whisper ทำงาน คือรู้ว่าอยู่ใกล้ๆ แต่ถ้าเขาเงียบขนาดนี้เราไม่รู้ไง โอเค อืม สองคน อันนี้ต้องตืบไว้ เพราะมันจะเสร็จละ อ่า เอาเจ้านี่ก่อนเลย ไป เอาไป ไม่โดนได้อย่างไร หุยเดดฮาร์ดต่อหน้า บ้าเอ้ย ไม่นะ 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 มานี่ มานี่ บ้าเอ้ย เกลียด ฉันเกลียดนายจริง โอ้โห เดี๋ยวนะ ช่างมาไล่นั่นอะ อยู่นู่น เอาไอ้นี่ก่อน น่าจะง่ายกว่า วัก โอ้โห หาไม่เจอ เจนก็ยังเละอยู่ โอเค ตอนนี้น่าจะยากแล้ว เพราะว่าเราช้ามาก มันฮิวเต็มแล้วอ่ะ โอ้ย ไม้นั้น โอเค ไหนๆเราก็เจอละ โอ้ บ้า หายไปไหน เนี่ย ไปเดฟกลายเป็นเดวิดคิงเงี้ย โอเค มีเดทฮาร์ดอีกนะ อืมตีสั้นๆเนี่ยแหละ หลบยาก รีบเกี่ยวกัน ถ้าเราแบบเกี่ยวไม่ได้นี่ขายหน้าเลยนะนี่เจอนี่อันหนึ่ง เจนหนึ่งเจนหนึ่ง มานี่มานี่ไอ้ยอย่าดิ้นดิ โอ้โหทางเข้าสวยแล้วครับ มันไกล มันอาจจะ wiggle หลดได้นั่นไงโอ้ย เนี่ยล่วงโดนอยู่ดีโอเค ยังได้อยู่ อย่างน้อยก็ต้องเอาเจ้านี่ให้ได้ก่อนนะจะหลบสิ จะหลบไปไหนล่ะจ๊ะ คนแรกสามเจนนะฮะ เย่แล้วครับ ไม่เป็นไร ไม่สนใจมันด้วยผมอะ <laughs> เดินอย่างกระบอดเลย เดินอย่างกระบอด คิดว่าไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ยคิดว่าไม่เห็นจริงๆเหรอช่วยเพื่อนไหม อยู่ไหนเนี่ย มันมืดนะด่านเนี้ยมองไม่ค่อยเห็นนะอ๋อเห็นสแครชมาร์กอะ เออเจอโอเค เออล่วง อะไรจ๊ะ ว่าไงจ๊ะไอ้หนู ว่าไงจ๊ะหนู ว่าไงจ๊ะหนู อืมอันนี้สิไม่ให้หรอก คุณน่ะต้องโดนเว้นแต่มีแทงหลังน่า หนีไปข้างหลังเรา ฉันเกลียดนายอยู่ไหน นู่น ฮะ โอ้โหอยู่ข้างบน ใช่มันอยู่ข้างบน เกลียด โอ้ยมันฮิวอ่ะ โอ้หาเอ้ยเจอ scratch scratch mark นะจ๊ะ เกลียด Decisive Strike จริงๆเลยอ่ะมันเป็น perk ที่น่ากลัวน่ากลัว เนอะ โอ้มันก็หนีได้อะไรนั่นนะ ไปเล่นในผู้หญิงคนนั้นก็ได้โอ้ยไม่ชอบเลยสถานการณ์แบบนี้นี่ผมมาแย่มาก ผมมาแย่มากเขาเปอร์เซ็นต์รอดสูงมากแต่ละคนอะ เจอละ เฮ้ย อ๋อเนี่ย อือฮึ ครั้งที่สองไม่มี Decisive หรอกตอนเนี้ยถ้ามีให้เตะเลยครับ มันทำไม่ได้ไง ผมยังไม่เคยฮุกคุณเลยอะ เดี๋ยวฮุกอันนี้เสร็จทุบไม้อันนั้นทิ้งก็โอเคขึ้นนะ ไม่เป็นไร ผมเห็นเลือดอะเนี่ย เนี่ยเจอละ ทำไมวิ่งช้าๆแปลกๆ เอา เอาไอ้นี่แล้วกันเนาะไอ้นี่มี Dead Hard ต้องระวัง นั่นแหละ หมดแล้วไปช่วย ไปช่วยเขาสิ ไม่เป็นไรเอาไอ้นี่ก่อนบั่นไส้ไอ้เจ้านี่ นะจ๊ะ ส่วนตัวส่วนตัว ส่วนตัวมากๆเลยไอ้เจ้าเนี่ยผมอะ ทางที่เท่าไหร่ละ ไม่รู้ละ มันอยู่ไม่ไกลนี่หรอก อยู่ไม่ไกลเนี่ยเจอละไงบิว ผมฆ่าคุณนอ เล็งคุณนอ เกะกะชะมัดเลย นี่แน่ มา นี่แหละ ไอ้ตัวเนี้ยมันดีมันมีไม้ปลอมอยู่ <laughs> มันแสบตรงนี้นิดนึงไง น่าจะเคาะน่าจะเคาะได้คุ้มคนแล้วนะสี่ครั้งให้ห้าครั้งให้นี่ฮะ เจอ เนี่ยไม่เป็นไร เดวิดคิงคนนั้นอะทำผมเจ็บหนักอยู่ ป่วนเยอะ เจอสแครชมาร์ก หนีไปทางนั้นนั่นไงเจอละให้ ให้ เมก เมกเมกคิดว่าไม่เห็นเหรอจ๊ะโอ้จะไปช่วยเว้ย โอ้จะไปช่วยเว้ย มี Borrowed Time เปล่า มีเปล่าไม่มีโอเค ไม่มีไม่มีก็เสร็จแล้วแต่มันมีไอ้นี่เปล่าแทงหลัง โดนนี่เซ็งเลยเนี่ยไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน โอเคเกมชักสนุกแล้วสิบิลไม่มีแทงหลังนะครับ คือเอาที่มันชัวร์ๆก่อนทีละตัว พี่อยู่เหรอ อ่ะตืบหน่อยนะ เขาเรียกว่าเรียกสถานการณ์ครับเพื่อให้มันกลับมาช่วย นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วคนหนึ่งเห็นนะเห็นแล้วนะ เราเห็นแล้วนะโอ้เนี่ย เดวิดคิงนี่แหละ ว่ามันยังไม่เจ็บอีกเหรอผมนึกว่ามันเจ็บแล้วซะอีก ก็เลยแบบไม่รู้ แต่ไอ้นี่ดีกว่าล้มไม้ ต้องตืบนะ ต้องตืบผมปล่อยเจ้าดีไม่ได้เพราะว่ามันมีกระเป๋าฮิวของตัวเองอยู่มันจะฮิวตัวเองได้ ไปทางไหนทางนู้นทางนี้น่าจะสิบห้าวิน่าจะเกินแล้ว น่าจะเกินจากที่เขาสามารถที่จะ borrow time ได้แล้วน่าจะหมด โอเค ตายแถวนี้ก็ดีเหมือนกัน ใกล้ๆกับเจน ฮุกอยู่ไหน ฮุกอยู่นั่น โอเค ครั้งที่สามนะจ๊ะ มันไม่มีใครจะมาช่วยมันอยู่แล้วแหละ ถ้าอย่างเงี้ย อ่า เกี่ยวป้ายปั๊บเข้าให้ ตายหนึ่ง เจอ <laughs> สวัสดีจ้ะ เอามาจะไปไหน จะไปไหน จะทำอะไร จะทำอะไร โอ้เจอ เม็ก มาดิ ไม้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 อ่าอ่าสักหน่อย อะไร มันนั่นไม่ได้ ถ้าคุณนั่นอยู่อะ มันล้มไม้ไม่ได้ ถ้าคุณสตันช็อตอยู่นะจ๊ะ นี่เลยโทษฐานที่ไม่รู้ จะสอนให้รู้เองว่ามันทำไม่ได้นะครับ ข้างบนดีกว่า นี่ใกล้กว่า โอเค คนนี้ครั้งที่เท่าไหร่เนาะสองมั้ง จะไม่ผิด ไม่รู้ สอง เอาละ ทีนี้คนสุดท้ายอยู่ไหนจ๊ะ จะไปช่วยไหม ไม่มามันตายหนอ ไม่มาเขาตายหนอ อ้าวเขาหนีได้แล้ว เปิดกุญแจหนีไปเลย โอเค นายคงตายแล้วแหละ นี่แน่ โอเค เขาเอากุญแจมาด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร เราทำให้เขาได้ใช้กุญแจครับ นี่แปลว่าผมเติมไม่สนิท โทษที โอเค ก็ถือว่าได้ฮุกครบ quest ตามที่ต้องการ ตั้ง ป๊อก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 สวยงามมาก จี จี อาจจะแบบว่าเน่าๆตอนแรกๆ แต่ก็ ยังกลับมาได้ก็ถือว่าดีแล้วนะ <laughs> ยังดีแล้วนะ ทำไมเราต้องมาเจอแรงสิบแรงหกด้วยเนี่ย คนหนีได้คือแรงสิบ เอามีม้าพยศด้วย บอยโอเวอร์ แล้วก็นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แปลว่าเขาก็คอยเช็คอยู่ว่าผมอะคอยดูอยู่หรือเปล่า มีเปิดกล่อง อ๋อ เขาเปิดกล่องเจอกุญแจแดงแน่ๆเลย ร้ายมาก อาจจะไม่แดงอาจจะเป็นอันอื่น ไม่เป็นไร บิล เนี่ยมีคนเดียวที่มีแทง บิลมี Borrowed Time คนนี้มี Borrowed Time มีครั้งหนึ่งที่เขามาช่วย แต่ว่าผมอะไม่ได้สนใจเขา เฮ้ยเขามาบล็อกใช่ปะล่ะ ผมไม่ได้สนใจ ผมจะฆ่าไอ้คนที่ช่วย เพราะว่าบิลมี Borrowed Time พอติด Borrowed Time เสร็จผมผมผมจำได้แล้ว บิลมาช่วยเขา แล้วคนเนี้ยบล็อกแทนบิล เพราะว่าเขามี Borrowed Time เขาได้รับ Borrowed Time ไหนต้องพูดอย่างนี้ เราก็เลยไม่สนใจไล่มันให้ตายแล้วค่อยมาฆ่าไอ้เจ้านี่ เจ้านี่มี sprint burst คนมี Dead Hard นี่มันร้ายจริงๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราได้ทำ quest ตามที่เราต้องการครับ เรียบร้อย